ชีวิตยายทองเกิดมาอาบเหื่อต่างน้ำเพื่อนๆ เอ้ย เบิ่งเอาจ้า ฮ้อนอบอ้าวคัก บ่ได้ลำบากลำบนอีหยังจ้า อาบเหื่อต่างน้ำนี่คืออากาศมันฮ้อนอบอ้าวเนาะจ้า อากาศฮ้อนเพื่อนๆ อากาศฮ้อนแฮงเด้อจ้า มื้อนี้ครึ้มครึ้มคือฝนสิตก แต่ว่าบ่ตก ฟ้าก็ฮ้องครื้นครื้นอยู่ แต่ว่าบ่ตกจ้า ยายทองพาเพื่อนๆ มาปลูกบักฮุ่งจ้า บักฮุ่ง มาปลูกบักฮุ่งกับกล้วยเนาะจ้า ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กิน ไคก่อนปล่อยขี้ดินรกร้างว่างเปล่าเนาะจ้าเนาะ วิธีปลูกบักฮุ่งของยายทอง ยายทองสิเฮ็ดแบบนี้เพื่อนๆ ยายทองสิเฮ็ดแนวนี้เด้อจ้า ถ้าอยากให้ต้นมันเตี้ยเพื่อนๆ ต้องเฮ็ดแนวนี้จ้า อันนี้ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้หมูเนาะจ้า ยายทองก็สิใส่ปนไปนำเพื่อน ยกขึ้นอีกจักหน่อยกัน ยายทองสิเนื่องปลายมันไปทางอันทิศตะวันออกเพื่อนๆ ให้ปลายมันไปทิศตะวันออก มันค่อยสิรอดเบิดซุต้นเนาะจ้า เขาค่อยบ่ได้หมุนตามพระอาทิตย์ เขาค่อยบ่ได้หมุนตามตะเว็นมาจ้า นี่ อันนี้คือปุ๋ยคอก ยายทองก็สิใส่ไปนำแบบนี้จ้า นี่ เขาก็สิเนื่องๆ แบบนี้เนาะจ้า ให้เนื่องไปทางทิศตะวันออกเพื่อนๆ เฮ็ดคือกันเบิดซุต้นเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดคือกันเบิดซุต้น คันมันเลิกหลาย เฮาก็เอาปุ๋ยคอกลงไปรองพื้น ใต้พื้น แล้วก็บ่แม่นเอาปุ๋ยคอกลงไปใต้พื้นแล้ว บ่แม่นเอาไปตั้งใส่ปุ๋ยคอกได้จ้ะ เฮาต้องเอาขี้ดินลงไปทับอีกเทื่อนึงจ้ะ ขี้ดินลงไปทับอีกเทื่อนึง แล้วค่อยเอาต้นบักฮุ่งลงนะจ้ะเนาะ เอาลงแนวนี้เพื่อน ล้มแนวนี้เลยเด้อจ้ะ ล้มแนวนี้เลย เพื่อว่าสิให้เขาเตี้ย อันนี้บ่แม่นบักฮุ่งเตี้ยเด้อจ้ะ บ่แม่นบักฮุ่งเตี้ย ยายทองไปซื้อมาจากตลาดจ้า ไปซื้อมาจากตลาด เขาว่าบักฮุ่งสูงประมาณท่วมหัวอยู่จ้า สูงประมาณท่วมหัวหรือเพียงหัวนี่ล่ะ ถ้ามันใหญ่ พ่อค้าบอกยายทองว่าจั่งซี้จ้ะ ยายทองก็สิปลูกไว้ระดับนี้เพื่อนๆ ปลูกไว้ระดับนี้ กล้วยคือกันจ้า กล้วยคือกัน เฮาบ่ได้ถมเต็มหน้ามันเด้เพื่อนๆ นี่กล้วย กล้วยยายทองก็ปลูกแล้วเมื่อกี้นี่จ้า เฮาบ่ได้ถมเต็มหน้า บ่ได้เอาขี้ดินมาถมเพียงอันหน้าแบบนี้เนาะจ้า เฮาต้องเฮ็ดเป็นหลุมกว้างไว้แบบนี้เพื่อนนี่ เฮ็ดเป็นหลุมกว้าง เคลียร์ดินข้างหน้าลงก่อนสิเอากล้วยลง แล้วเฮาก็เฮ็ดเป็นหลุมกล้วยแบบกว้างๆ ไว้แบบนี้ เพื่อว่าบ่ให้กล้วยขึ้นโคนง่ายแม่จ้า บ่ให้กล้วยขึ้นโคนง่าย ยายทองก็ปลูกอยู่หม่องนี้ ยายทองก็ปลูกผักอีตู่ ผักอีตู่หรือผักแมงลักละจ้า แล้วก็มะละกอปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินเนาะจ้า กล้วยปลูกไปมื้อละนิดละน้อยจ้า ทำงานวันละนิดจิตแจ่มใส บ่ต้องทำหลายจ้า ทำพอส่ำกำลังเจ้าของเนาะเพื่อนๆ ยายทองขึ้นเมือบ้านก่อนจ้า หิวน้ำแล้วจ้า